ยังมีข่าวใส่ร้ายทางวัดมีข่าวใส่ร้ายทางพระอาจารย์ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับแม้จะเบาบางแล้วเนาะนะผมเห็นแล้วผมก็สงสารเนาะสงสารคนที่ออกมากล่าวหาท่านออกมาใส่ร้ายท่านเนื่องจากว่าผมคิดว่าบุคคลเหล่านี้น่าจะเสียประโยชน์จากการทําพุทธพาณิชย์จากการทํทา,า,กกาทเดรัจฉานวิชาจากการแอบอ้างเอาศาสนาไปหาเงิน ไปหาประโยชน์ส่วนตัวนะครับซึ่งการเผยแผ่คําของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับการเปิดธรรมที่ถูกปิดเนี่ยนะครับการเปิดอริยสัจจากพระโอษฐ์เนี่ยมันมันสร้างผลกระทบเยอะมากจริงนะครับนะพวกเรานะตั้งแต่เกิดมานะพวกเราก็ถูกสั่งสอนให้ไหว,ว้นู่นไหว้นี่เนาะที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ศาสดาข,ของเราอะนะนะครับนะพวกเราก็ถูกสั่งสอนว่าเอ้ยต้องไปอาบน้ำมนต์ต้องไปทำ พิธีนู่นพิธีนี่นะครับซึ่งเป็นของศาสนาพราหมณ์นะครับเฮ้ยเราต้องไปเสียตังสะเาะเคราะห์ต้องไปดูดวงดูหมอปลุกเสกเลขยันเสียเงินหลักนู้นหลักนี้นะครับนะเออคนที่ทําแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อหาเงินอันนี้ก็ก,ก็ก็ให้เกียรติท่านนะครับชมเชยท่านเนาะคือถามว่าเรื่องคุณใส่เรื่องเรื่องอะไรพวกนี้มันมีจริงไหมมันมีจริง นะครับมันมีจริงแต่มันเป็นเดรัจฉานวิชานะครับคำว่าเดรัจฉานวิชาในความหมายของพุทธเจ้าเนี่ยก็คือวิชาที่ขวางกั้นมรรคผลนิพพานนะครับเป็นวิชาที่มันขวางกั้นมรรคผลนิพพานพระองค์ไม่สันเสริญนะแต่ถามว่าถ้าคนที่เขาทำคนที่เขาทำถ้าเขาทำเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะมันมีจริงไหมมันมีจริงแหละเนะวทมนต์คาถาทำเพื่อช่วยเหลือคนอื่นทำเพื่อไม่คิด ประโยชน์ส่วนตัวทําเพื่อไม่หวังโชคลาบส่วนตัวทําเพื่อไม่หวังว่าเขาจะมาเอาเงินเอาทองมาให้เราหรือไม่ไปหลวกลอกลวงคนอื่นเป็นวินช,ชาอาชีพนะครับอันนั้นอันนั้นเขาก็ดีนะเขาก็ดีเขาก็ดีในทางโลกิยะนะครับเขาก็ดีในทางโลกิยะแต่ว่าในความหมายของพทธเจ้าเนี่ยในความหมายของศาสนาของเราเนี่ยยังไงก็ยังเป็นดีรัชฉานวิชาอยู่ดีนะครับนะนะครับมันก็เลยซึ่งเราเกิดมาเนี่ย เราก็เห็นพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะให้เราไปเสียตังค์ใช่ไหมนะครับให้เราไปเสียตังค์ใครที่เตรียมใจเสียก็ไม่ได้ว่ากันนะใครที่ถูกหลอกให้ไปเสียซึ่งก็มีข่าวเยอะแยะเนาะไปดูดวงไปทําวิธีสะเดาะข้ออ,อ,อะไรทั้งหลายทั้งปวงอะนะนะครับนะล่าสุดก็อะไรอะอาจารย์คนนึงใช่ไหมที่ยกตนขึ้นเป็นอาจารย์ไปเรียนวิชาจากอินเดียมาอ่าแล้วก็มาหลอกคน ใช่ไหมสูญเสียกันไปกี่แสนกี่ล้านนะครับอันนั้นคือเดรัจฉานวิชาคือเดรัจฉานวิชาทีนี้พอคนเข้ามาศึกษาพุทธวจนะคนเข้ามาศึกษาอริยสัจจากพระโอษ่ยซึ่งเรื่องนี้หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยทำมาหลายปีแล้วนะนะครับตั้งแต่ท่านมรณภาพไปเนี่ยหลายปีอะหลายสิบปีแล้วเนาะนะครับท่านกั่นกรองออกมาเป็นห้าเล่มจากพระโอษนะห้าเล่มจากพระโอษ์เนะครับอริยสัจจากพระโอษฐ์ อะไรนะข่มทราบจากพระโอส์ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอสภาคต้นภาคปลายแล้วก็พุทธประวัติจากพระโอสถเนี่ยห้าเล่มเนี่ยท่านพุทธทาสรวบรวมมาเนี่ยนะครับอันนั้นก็คือพุทธวจนะเหมือนกันเป็นเป็นคำที่พระเจ้าตัดเหมือนกันท่านก็คัดเอามาเฉพาะที่เป็นคําของพระพุทธเจ้าโดยที่ไม่ใส่อัตถคถาลงไปนะครับถามว่าอัตถคถาเราไปศึกษาได้ไหมเราศึกษาได้นะ เราศึกษาได้แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไงพุทธเจ้าบอกว่าเธอจะฟังมาก็ได้แต่ว่าถ้ามีคนบอกอย่างนี้บอกนี้เธอฟังมาก็ได้เธอรับมาแต่อย่าเพิ่งเชื่อให้เอาไปสอบลงในพระสูตรนะครับว่าเป็นคําที่พระพุทธเจ้าตัดไหมเป็นคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไหมนะครับให้ฟังนะครับเหมือนหลักการามาสูตรใช่ไหม ได้ฟังได้ยินมาแต่อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเป็นอาจารย์ของเราอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าทําตามกันมาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าได้ฟังมาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเป็นข่าวลืออย่าเพิ่งเชื่อเพราะอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามหลักการรามสูตรนะอันนี้คือหลักเหตุหลักผลนะครับนะให้เอามาเทียบลงในพระสูตรให้เอามาเทียบว,ว่าพระพุทธเจ้าเคยตัดไวไหมพระพุทธเจ้าตรัดไว้ยังไงนะครับตึ้งหลักฐานเหล่านี้นะทางพระอาจารย์อคอรฤทลิสเนี่ยท่านก็รวบรวมมาแล้ว ท่านอ้างอิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะตั้งแต่รัชกาลที่1เป็นต้นมาจนถึงาาารัชกาลไล่มานะใครที่ศึกษาพุทธรวจนะท่านเปิดดูเล่มไท้ายๆท้ายๆเล่มนะครับท่านจะเห็นว่าแหล่งข้อมูลอ้างอิงเนี่ยมาจากไหนนะมหากษัตริย์นะราชวงศกก์จักรีเนี่ยนะรัดไว้อย่างไรตั้งแต่รัชกาลที่1จนถึงราัชากาลที่9นะครับรัดไว้อย่างไงมีบันทึก ไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับท่านมีหลักฐานหมดนะนะถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับหลวงพ่อท่านไม่กล้าเอาเอาสถาบันมาเกี่ยวข้องหรอกครับนะแล้วก็ยังไม่มีสถาบันหรือว่าตัวแทนของสถาบันเนี่ยมาฟ้องร้องหรือว่ามาทวงติ่งอะไรท่านนะเพราะเหล่านั้นมันเป็นหลักฐานที่ถูกบันทึกไว้จริงๆนะครับมันเชื่อถือได้มันเชื่อถือได้นะครับแล้วท่านก็รวบรวมเป็น อริยสัจจากพระโอษนะต่อยอดจากหลวงพ่อพุทธทาสทำแอปพลิเคชันทําอะไรให้ทุกคนได้ศึกษาออนไลน์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้มันก็กลายเป็นว่าคนเริ่มรู้จริงๆว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรพุทธแท้เป็นอย่างไรนะครับผมเองนี่สารภาพเลยนะครับผมบวชเคยบวชเรียนมานะตั้ง7-8ปีนะบวชเรียนเป็นสัมมเนนเนี่ยนะได้มาหาปร,ริญญาธรรม3ประโยคเนี่ยนะครับ ผมต้องสารภาพเลยผมไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรคําสอนที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆิสอนอะไรนะครับนะคือผมย้อนมองย้อนไปนผมเสียใจมากนะครับแล้วก็ไม่เคยมีครูบาอาจารย์นะครับมาบอกมาบอกแบบจริงจังอะ่ะมาบอกแบบจริงจังว่าเฮ้ยพทธเจ้าสอนอย่างนี้นะนะเหล่านี้เป็นเดรัจฉานวิชานะเหล่านี้เป็นมิชฉาชีพนะนะการ ลดน้ำมนต์การเ,าเป็นพระแล้วไปทําพิธีนู่นนี่นั่นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับหลักพุทธเนี่ยที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องพุทธเจ้าสอนเนี่ยนะครับมันผิดนะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจารย์เหล่านั้นของผมเองก็เป็นคนทำนะครับท่านก็ลดน้ำมนต์ท่านก็ปลุกเสกเลขยันนะนะมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็คือเราเกิดมาเราตามเราตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปวัดเนี่ย นะครับเราก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าพระที่วัดทาอะไรนะครับไม่ได้เหมารวมหมดนะครับไม่ได้เหมารวมหมดนะแต่ที่เราเจอมาเราเจอนะทีนี้พอเรามาศึกษาคําพุทธเจ้ามาศึกษาพุทธวจนะมาศึกษาอริยสัจจากพระโอษฐ์เนี่ยมันทําให้เลยเลยว่าอ๋ออ๋อพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้สอนอย่างนี้คําถามคือถ้าเราศึกษาแล้วเราเชื่อเลยไหมครับไม่มีใครเชื่อผมเองก็ไม่เชื่อนะ ผมเห็นพุทธวจนะครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกผมจาไม่ได้แล้วนะน่าจะหลายปีแล้วสี่ห้าปีก่อนแล้วนะครับผมเห็นพวกผมเอออะไรคือพุทธวจนะผมเป็นคนชอบฟังธรรมะนะผมก็ฟังไปเรื่อยๆนะฟ,าานฟังอาจารย์นู้นฟังอาจารย์นี้พอมาฟังพุทธวจนะอุ้ยอืมท่านเข้าใจคําว่าปัจจตังวิทิตตโพวินยูหีไหมครับเมื่อก่อนผมภาวนาผมมีคําบริกรรมบริกรรมจะอาบริกรรมอะไรก็แล้วแต่นะทุกวันนี้ผมไม่บริกรรมแล้วผมแค่รู้ รู้รู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เข้ายาวรู้ออกยาวรู้รู้แค่นั้นนะครับเอ้ยมันเห็นความเปลี่ยนแปลงมันต่างจากเมื่อก่อนอันนี้เขาเรียกว่าปัจจตังวิทิตโพวินยูหินะครับรู้ได้เฉพาะตนนะเป็นอาการลิโกไม่ไม,ไม่ไม่ถูกจํากัดด้วยการเวลานะครับเป็นโอปะนาญโกเป็นเอปัจจตังวิทิฏฐโพวินยูหินะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามพุทธวจนะเนี่ยท่านจะเป็นปัจจตังวิทิถโพวินโยหิ uh สุดท้ายท่านจะศรัทธาของท่านจะไม่หวั่นไหวนะในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์เนี่ยท่านจะไม่หวั่นไหวเลยไม่มีอะไรมาสั่นคลอนศรัทธาของท่านได้เลยนะครับนะแต่ผมก็สงสารเนาะคนที่ใส่ร้ายท่านเนาะผมก็คือเรียกว่าเอาเอาใจช่วยนะแล้วก็ภาวนาให้คนเหล่านั้นเนี่ย พบหนทางที่ถูกต้องพบเส้นทางที่ถูกต้องนะครับนะท่านอยากให้ท่านะละความโลภความโกรธความหลงที่อยู่ในใจท่านแล้วลองมาศึกษานะครับแล้วลองปฏิบัติดูท่านศึกษาแล้วท่านปฏิบัติแล้วท่านไม่เห็นผลไม่เป็นไรนะครับท่านจะกลับไปเห็นผิดเหมือนเดิมของท่านก็ไม่มีใครว่าแต่ว่าถ้าท่านลองเปิดใจศึกษาดูปฏิบัติดูแล้วท่านเห็นผลแล้วท่านได้ผลดีนะ แล้วท่านได้ปัจจัตตังเวทิตะโพวินยูหีเนี่ยรู้ได้เฉพาะตัวของท่านเองโอ้โห و, อันนี้มันฉุดท่านครึ่งจากนรกกำเนิดเดลฉานเปรตวิสัยได้เลยนะครับเนาะส่วนใครที่รักศรัทธาในตถาคตอยู่แล้วอันนี้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะท่านเป็นเศษดินที่ปลายเล็บแล้วนะครับท่านอยากกลับไปเป็นดินในมหาปฐพีอีกเลยนะครับนะอย่าไปเป็นเต่าตาบอดอีกเลยนะครับกว่าจะได้เกิด นะอนุโมทนาสาธุครับช่วยกันรักษาพุทธทวจนะพุทธแท้ๆอริยสัจจากพระโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดกันครับ